เชิญนั่งสมาธิกันสักสองนาทีนะครับวันนี้ญาติโยมจะได้นั่งสมาธิท่ามกลางเสียง น้ำตกไหลริน <coughs> บุญกุศล อันยิ่งใหญ่นะที่เราได้ทำร่วมกันไม่ว่าตั้งแต่ตั้งต้นแต่โยมพินุช ตั้งใจให้น้องปอมได้บวช ให้อากงหรือให้คุณพ่อของโยมพี่เองได้โมทนาบุญได้ชื่นใจ อย่างน้อยในแง่ร่างกายที่กำลัง อ่อนแอด้วย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็ได้มีกำลังใจขึ้นมาเพราะการเห็นชายผ้าเหลืองของ ลูกเณรปอมหลานเณรปอมนะครับ แล้วก็โยมยายเองก็อนุโมทนาบุญชื่นใจด้วย โยมพี่นุ้ยที่ก็ตั้งใจสนับสนุนให้ลูกได้บวชตามความตั้งใจของ โยมแม่ของน้องปอมนะครับก็คือโยมพี่นุชนั่นเอง แล้วก็เลยเป็นที่มาของการ <coughs> ได้บวชของลูกปอม แล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดผาลาดแล้วก็ได้นิมนต์อาตมามาร่วมแนะร่วมสอนธรรมะจนได้มาไลฟ์กับญาติโยมในหลากหลายสถานที่แบบนี้ด้วยนะเชิญพอ บุญกุศลทั้งหมดนี้นั้นก็เริ่มต้นที่ความตั้งใจที่ดีนั้นการทำสมาธิเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ประกอบคุณงามความดีบ่มเพาะคุณภาพ ที่ดีบางอย่างในจิตใจของเรานะครับเหมือนกับที่อาตมาได้เล่าถึงโยมแม่ว่าโยมแม่ได้ปลูกฝังเรื่อง empathy ฝากผักฝากฝังเรื่องความเห็นอกเห็นใจคนโดยที่ไม่ต้องไปทุกข์ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้น มันก็เป็นเรื่องที่ฝึกได้ปลูกฝังได้ฉันชวนทุกท่าน ปลูกฝังคุณงามความดีปลูกฝังสติปลูกฝังความเมตตากรุณาปลูกฝังความมุทิตาอุเบกขาให้เกิดขึ้นในจิตใจผ่านการเจริญสติครั้งนี้ด้วยกันสักสองนาที หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ เวลาเดือดเนื้อร้อนใจเวลาโกรธเวลาอึดอัดคับข้องใจ อาจชวนเริ่มต้นง่ายๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจช้าๆยาวๆ แค่ทำอย่างนี้บ่อยๆสามครั้งห้าครั้ง โยมจะสังเกตเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น รับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันได้มากขึ้น ยอมรับความจริงในชีวิตได้ง่ายขึ้น ยิ่งเราเจริญสติฝึก ความตั้งมั่นของจิตให้มีกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะสามารถควบคุมกายและวาจา พัฒนาศีลได้มากขึ้นเท่านั้น เราก็จะสามารถเรียนรู้มองเห็นเข้าใจ ทั้งธรรมชาติ คือธรรมะที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ทั้ง ภาวะความจริงในตัวคนต่างๆในสังคม ที่ล้อมรอบตัวเรา ก็คือการพัฒนาปัญญานั่นเอง เราจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายขึ้น หงุดหงิดขัดเคืองกับอะไรอะไรน้อยลง ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้รักษาจิตที่ตั้งมั่นนั้นไว้แล้วกำหนด แผ่เมตตาให้บุญกุศลนี้ สำเร็จเป็นเหตุปัจจัยแห่งความสุขของตัวเราเอง ให้เป็นเหตุปัจจัยแห่งความสุขของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องผู้มีพระคุณทั้งหลาย ให้บุญกุศลนี้เป็นเหตุปัจจัย แห่งความสุขของ เพื่อนพ้องคนร่วมการงาน ตลอดจนแผ่ไปไม่เป็นประมาณถึง สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก ที่ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย ใครที่กำลังได้รับทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ใครที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้บุญกุศลนี้เป็นเหตุปัจจัย ให้อากงแล้วก็คุณยายของโยมพินุช แล้วก็ โยมพ่อ โยมแม่ของท่านใดก็ตามที่ กำลังเจอโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็ขอให้ เจ้ากรรมนายเวร อนุโมทนาบุญเอา ขอให้ โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายายท่านเหล่านั้น อย่างน้อยก็ขอให้กายป่วยแต่ใจไม่ป่วยมีความสุขใจ ให้โยมได้บอก ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้อนุโมทนาบุญที่ ฟังธรรมที่ปฏิบัติธรรม ด้วยกันเนาะ ขอต่อไปขอเชิญทุกท่านได้กล่าวคำแผ่เมตตาตามอาตมานะครับ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขอเชิญทุกท่านลืมตาขึ้นพร้อมๆกัน